สลดคุณตาวัยแปดสิบเจ็ด กลัวพลาดคิวตื่นตีสี่รีบไปธกส.รับเงินเยียวยาถูกรถชน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตร พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสาร มาให้ได้รับชมและฟังกันอีกเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสารกระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เกษตรกรวัยแปดสิบเจ็ดปี พลาดจากการเข้าคิวรอเบิกเงินประกันรายได้ที่ธกส.เพราะรับได้วันละสามร้อยคิว วันถัดมาตื่นตีสี่ ปั่นจักรยานออกจากบ้าน หวังไม่ให้พลาดคิว ถึงกลางทางมีกระบะพุ่งชนท้ายเสียชีวิตคาที่ ลูกสาวเผยพ่อแม่อยู่กันแค่สองคน เคยบอก จะทำเป็นปีสุดท้าย ไม่คิดว่า จะเป็นจริงวอนแก้ระบบคิวธกส.เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เมื่อเวลา ศูนย์สี่จุดสามศูนย์ น.ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกเรืองศักดิ์ แสงคำ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รับแจ้งมีเหตุรถกระบะชนรถจักรยานปั่น มีคนเสียชีวิต จึงประสานสมาคมกู้ภัยอมรินทร์ใต้ หน่วยกู้ชีพอบต.โคกกลางและกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด เข้าร่วมตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุ เป็นสองเลนสายลำปลายมาศชำนินะครับ บริเวณปั๊มน้ำมันบางจากขาเข้าตัวอำเภอลำปลายมาศ พบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบรอนเงินนะครับ เลขทะเบียนพพึ่งสบฤษีขีดสองพัน ห้าสี่สามนะครับนครราชสีมา ตกลงข้างถนน ด้านหน้านะครับได้รับความเสียหาย และยังพบสมุดบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วงเล็บธกส.สาขาลำปลายมาศ บริเวณท้ายรถกระบะนะครับ พบจักรยานปั่นนะครับถูกชนเสียหายทั้งคัน และพบร่างของนายเปล่ง ประหลาดรำนะครับอายุแปดสิบเจ็ดปี ชาวหมู่ที่สิบสองตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ในสภาพแขนขาหักหลายแห่งนะครับ ส่วนคนขับรถกระบะคือนายสุชาติคูนอก อายุสี่สิบสามปี ชาวหมู่ที่แปด บ้านหนองเทาตำบลช่อผกาอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่กู้ภัยจะส่งศพไปพิสูจน์ เพื่อให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ นางสาววิไลพร ปราดรำ อายุสามสิบเก้าปีลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับเล่าว่า พ่อมีลูกด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ ไปทำงานต่างจังหวัดกันทั้งหมด พ่อกับแม่อยู่กันเองตามลำพังสองคนนะครับ หลังทราบข่าวได้เดินทาง มาบ้านทันทีนะครับ สอบถามทราบว่าเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคม พ่อได้ปั่นจักรยาน ไปตัวอำเภอเพื่อต้องการไปเช็คยอดเงิน และเบิกเงินเยียวยาเกษตรกร ของรัฐบาลแต่ว่าธกส.รับคิวในการบริการได้วันละสามร้อยคิวนะครับ แต่ไปไม่ทัน พอวันที่สิบหกธันวาคมนะครับคือวันเกิดเหตุ พ่อตัดสินใจตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ หวังจะไปรอคิวให้ได้ภายใน สามร้อยรายนะครับ แต่มาเกิดอุบัติเหตุก่อนจะไปถึงธนาคารนะครับ ผ่านมาพยายามให้พ่อกับแม่หยุดทำนาเพราะอายุมากแล้วนะครับ จนกระทั่งล่าสุดพ่อบอกว่า ปีนี้จะทำนาปีสุดท้ายแล้ว ไม่คิดว่าปีนี้ สุดท้ายของพ่อจะเป็นการจากกันตลอดไปนะครับ จึงอยากขอฝากให้ธกส.นะครับหาวิธีปรับปรุงแก้ไข วิธีการรอคิวให้ดีกว่านี้นะครับ ไม่อยากจะให้เกิดซ้ำรอยในกรณีของ พ่อนะครับที่ต้องร้อนรนเพื่อไปให้ทัน แต่ต้องเอาชีวิตมาแลกกับบัตรคิวของธกส.นะครับ ครับนี่ก็ฝากถึงผู้ที่รับผิดชอบนะครับ ก็ขอให้ดูแลในเรื่องนี้ด้วยครับทางธกส.ก็ จัดคิวให้เยอะๆหน่อยนะครับ อย่าให้พ่อแม่พี่น้องต้องไปรอนานนะครับเพราะว่ารอการจ่ายเงินก็นานแล้วนะครับยังจะต้องไปรอคิวเพื่อจะรับเงินอีกนะครับ ครับทั้งนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตา ที่ต้องมาจากไปนะครับ ครับ ถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับ ก็กราบขออภัยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ โชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ